เฮ็ดงานเก็บห้องหาแล้ว อยากกินตำบักหุ่งเลยเนี่ย ตำเองแล้ว แซ่บบ่แซ่บก็ตำเอง ตำเองอย่างเดียว ฮ้อนขนาดเลยนี่ คือฝนสิตกนี่ล่ะ มีผู้ใดกินข้าวแล้วบ่เนาะ น้ำก็ใส่ แซ่บบ่แซ่บก็บ่มักโค้งแบบนั้น เป็นโคกหินเนาะ ตำแบบบ่แซ่บปานใดล่ะ เนี่ย มาบักแดกก็ใส่ลงให้ บักแดกได้กินข้าวมาเด้อ ใส่โลด ใส่อย่างเดียว บ่มีการตวงเลยค่ะ ตักอย่างเดียว ใส่โลด กินข้าวไปเนาะพี่น้อง ทางผู้ใดเห็นคลิปนี้อยู่ก็มากินข้าวนำกันเด้อ มันแดดออก ก็เอาผ้าเอาไปใส่แดด นี่ฝนตกสิได้เล่นห่อผ้าของมึง โอ้ จืดตลอดนะ คือสิบ่แห้งดอก เสื้อผ้าอีหยังนะ อีหลี มา ชิมก่อน ขาดหยัง ผัก เป็นตาแซ่บบ่ล่ะ กินข้าว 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 เนี่ย โต๊ะก็หนัก สากก็หนัก กะยากต้องตำ มันกิน เนี่ย กินข้าวตำส้มแล้วพี่น้อง เป็นเด็กได้ดอก กินเอาเอง มาอีหลี นี่ นี่ เสร็จแล้ว บ่ได้เฮ็ดหลายแล้วค่ะ พากินข้าวนำกันค่ะ กินนะ กิน บัดนี้ ซุปหน่อไม้ค่ะ เนี่ย ตำบักหุ่ง แซ่บ ผัดหมี่ ซื้ออันนี้ แต่ว่าเขาเจ้าขายถืกอยู่ 5 บาท แต่ว่าข้าวหยัง สิเป็นข้าวแลงหรือข้าวสวยบุ สิบ่ายแล้ว กินตำบักหุ่งนี่ กินยามใดแซ่บยามใด กินยามใดก็แซ่บยามหั้นละ แซ่บอีหลีเลยค่ะ มาเด้อ กินข้าวเด้อ ตำนี่นะ บ่ได้ลงยูทูบหลายมื้อแล้ว ก็เลยมาตำบักหุ่งกินวันอาทิตย์ค่ะ บางคนบอกว่าเป็นผู้หญิงห้างอย่างกินคำใหญ่แล้วสิ สั่งแล้วจะให้สิเบิ่ง <laughs> กินอย่างเดียวแต่แซ่บ แล้วคำนี้แล้วค่ะ กินข้าวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ